สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมดวงใจไทยทั้งผองเป็นที่เคารพและศรัทธาของคนทั้งประเทศทั้งเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าเป็นที่ห่วงแหนเทิดทูนทุกชนชั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ถือเอาการถวายการรักษาความปลอดภัยในสถาบันเป็นสำคัญทั้งในหน้าที่และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในการเสด็จพระราชดำเนินซึ่งถือเอาเป็นความสำคัญที่จะต้องปฏิบัติให้เกิดความสะดวกราบรื่นปลอดภัยในทุกพระองค์ ด้วยพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงห่วงถึงความเดือดร้อนของประชาชนโดยให้ราชเลขาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการหาแนวทางแก้ไขแล้วจัดทำคู่มือถ่ายทอดสู่มือผู้ปฏิบัติต่อไปนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เห็นถึงความสำคัญยิ่งโดยได้จัดทำหนังสือนโยบายและแนวทางปฏิบัติการถวายความสะดวกด้านการจราจรแล้วได้มีคำสั่งนำแจกให้กับเจ้าหน้าที่ได้รับทราบกันทุกนาย พร้อมทั้งกำชับทำความเข้าใจอย่างจริงจัง ทันทีที่ได้รับคำสั่งสถานีตำรวจภูธรบางละมุง ขานรับนำนโยบายไปปฏิบัติอย่างเร่งด่วน พร้อมรีบกำชับทุกฝ่ายงานให้รับคู่มือพร้อมร่วมประชุมชี้แจงรายละเอียดทั้งที่ปรากฏและกำชับให้ถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด ภายใต้การนำของพันตำรวจเอกสมนึก จันเกตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางละมุงผู้ที่ถือเอาความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และพระราชินีนาถตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เหนือสิ่งอื่นใด บวกกับแนวความคิดและการปฏิบัติอันหนึ่งอันเดียวกันของเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาน้อยใหญ่ต่างขานรับนำแนวปฏิบัติตามพระราชประสงค์เพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชนสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติด้วยการประชุมแต่ละครั้งที่จัดขึ้น ได้เน้นย้ำเรื่องการถือปฏิบัติต่อแนวนโยบายอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งกำชับต่อการเบิกรับคู่มือแล้วจัดฉายภาพประกอบเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยเข้าใจอย่างแม่นยำและยังจัดพิมพ์เพิ่มเพื่อให้ผู้ที่ต้องการซึ่งอาจเกิดจากการสูญหายหรือเสียหายได้มีไว้ทบทวนอยู่ตลอดเวลา นี่คือความมุ่งมั่นและการให้ความสำคัญต่อแนวทางปฏิบัติในการรับเสด็จให้เป็นไปตามพระราชกระแสรับสั่งอันถือเป็นภารกิจที่ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดของสถานีตำรวจภูธรบางละมุงที่ได้ถือเอาภารกิจเป็นสำคัญ ควบคู่กับงานในหน้าที่อย่างเต็มกำลังเป็นหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนและเป็นกำลังสร้างสรรค์สันติราษฎร์อย่างแท้จริงตลอดไป